สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ มาพบกับครูอ้นเช่นเคย ในวิชาวิทยาศาสตร์เพิ่มเติม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 คลิปที่ 2 คลิปนี้ครูจะมาสอนโครงงานเรื่อง พืชในท้องถิ่นชนิดใด ใช้ทดสอบสารฟอร์มาลินในอาหารได้ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปเรียนกันเลยครับ ในคลิปนี้จะเป็นขั้นตอนที่ 1 การตั้งประเด็นคำถามและสมมติฐานนะครับ โดยเขากำหนดปัญหาให้เราดังนี้นะครับ จากการสำรวจตลาดสดในชุมชนที่อาศัยพบว่า มีการลักลอบใช้สารฟอร์มาลิน ในการป้องกันการเน่าเสียของอาหารอย่างแพร่หลาย เพื่อให้อาหารสดและอยู่ได้นาน ซึ่งสารดังกล่าวส่งผลเสียต่อร่างกาย ทั้งต่อตัวผู้ใช้เองและผู้บริโภค การทดสอบสารฟอร์มาลินในอาหาร จึงจำเป็นต้องใช้ชุดทดสอบฟอร์มาลิน ซึ่งหาซื้อได้ยากในท้องถิ่น จึงเกิดแนวความคิดที่จะผลิตสารทดสอบสารฟอร์มาลิน ขึ้นใช้เองโดยใช้พืชที่หาได้ในท้องถิ่น เพื่อจะได้บริโภคอาหารสดที่ปลอดภัย และไม่มีสารอันตรายต่อร่างกายครับ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่ามีเส้นสีแดงที่ครูขีดเส้นใต้ไว้นะครับ ในส่วนนี้เราสามารถนำไปประกอบเป็นการตั้งคำถามและสมมติฐานได้นะครับ เรามาดูตัวอย่างการตั้งประเด็นคำถามกันนะครับ พืชชนิดใดสามารถนำมาผลิตสารทดสอบสารฟอร์มาลีนได้ ส่วนสมมติฐานนะครับ สารจากใบรางจืด มีประสิทธิภาพในการตรวจสอบสารฟอร์มาลีนได้ดีที่สุด สมมติฐานก็คือการคาดเดาการคาดคะเนล่วงหน้า ว่าพืชชนิดนี้อาจใช้ได้ดีที่สุดนะครับ เมื่อเราทำการทดลองเสร็จแล้วนะครับ เราก็ต้องมาดูว่าสมมุติฐานของเรานั้นเป็นจริงหรือไม่เป็นจริงนะครับ อาจจะถูกหรืออาจจะผิดก็ได้นะครับ ต่อมาเป็นตัวแปรนะครับ ตัวแปรต้น คือ สารจากพืชที่ใช้ในการทดสอบสารฟอร์มาลินนะครับ ตัวแปรตามนะครับจะสอดคล้องกับตัวแปรต้นนะครับ การตกตะกอนของสารฟอร์มาลินนะครับ และตัวแปรควบคุมนะครับ 1. ความเข้มข้นของสารจากพืชชนิดต่างๆ 2. ระยะเวลาของการแช่ผักในน้ำเพื่อนำมาใช้ทดสอบในสารฟอร์มาลินนะครับ ตัวแปรควบคุมนี้ จะต้องควบคุมสารจากพืชที่นำมาทดสอบนะครับในการใช้ปริมาณความเข้มข้นจากสารจากพืชนะครับ จะต้องเท่ากัน และระยะเวลาในการแช่ผักในการทดสอบก็ต้องเท่ากันด้วยนะครับ และต่อมานะครับเป็นประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะครับ ให้นักเรียน อันนี้ให้นักเรียนคิดเองนะครับ ว่ามีประโยชน์ต่อตนเองนะครับ อย่างไรบ้าง 2. มีประโยชน์ต่อครอบครัวอย่างไรบ้าง และ 3 เรื่องนี้มีประโยชน์ต่อชุมชนอย่างไรบ้างนะครับ เมื่อนักเรียนได้เรียนรู้ไปแล้วนะครับ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 23 นะครับ เมื่อนักเรียนทำแบบฝึกหัดเสร็จเรียบร้อยแล้วให้นักเรียนสแกน QR Code นี้เพื่อส่งงานนะครับ อย่าลืมทำงานที่ได้รับมอบหมายนะครับเด็กๆ ครูอ้นรอตรวจอยู่นะครับ คลิปนี้ครูต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ